วันนี้กลับหัวซะแล้วนะครับ
ครับ
Komchadluek เรื่องของคอกคาคุก4ผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชมอ่านหนังสือพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าไปเปิดหน้า 3หน้า3หนังสือพิมพ์
ครับ ครับ
Komchadluek นะครับเป็นคอลัมน์ที่ดีที่สุดของผมนะ
ครับ อ๋อ
<laughs> นะฮะอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถจะติดต่อกับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นได้นะฮะ
ครับ
เป็นคอลัมน์สายตรวจระวังภัยนะครับวันนี้คุณอังกูลตะวันวงศ์หล่อทีเดียวคุณจิรเดช
ครับ
นะไปทำรายงานนิคมอุตสาหกรรมนิคมบางปูวัดสภาพน้ำคลองตำหรุ ไร้สารเคมีปนเปื้อนนะครับ รายงานชิ้นนี้ท่านผู้ชมมาสืบเนื่องมาจากว่ามีท่านผู้ชมแถวคลองตำหรุร้องเรียนมาบอกว่าคลองแห่งนี้เหมือนกับน้ำคำเลย
ครับ
น้ำเสียมากมายทีเดียวนะครับเราก็ไปตรวจสอบถามความเห็นกับชาวบ้าน ในขณะที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูเป็นพื้นที่ใกล้เคียงฮะท่านผู้ชมก็ออกมาชี้แจงบอกว่าไอ้น้ำคำน้ำเน่าน้ำเสียที่ชาวบ้านร้องเรียนมาเนี่ย
ครับ
ไม่เกี่ยวกับนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะฮะ อีกช่องทางหนึ่งนะครับอันนี้มีที่อยู่ชัดเจนท่านผู้ชมอันนี้ช่วยของมันนะฮะ
ครับ
มีที่อยู่ชัดเจนทีเดียวนะครับ ก็อันนี้จะเล็กนิดนึงแล้วกันนะครับท่านผู้ชมไปซื้อดูหนังสือพิมพ์
อืม
Komchadluek
ครับ
นะครับคอลัมน์สายตรวจระวังภัยอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญเลยนะฮะง่ายๆแล้วก็เป็นภาพวิดีโอหรือว่าเป็นคลิปอะไรต่างๆนะครับท่านผู้ชมส่งมาได้ที่สายตรวจประชาชนนะครับ
ครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะติดต่อมาอย่างเรานะ
ครับ
หรือถ้าเกิดว่าอย่างที่คุณสุชาติระบุไว้นะครับ
ครับ
ทั้งคลิปทั้งภาพนิ่งนะครับหรือว่า ประเภทแบบปาดเบียดแทรก
ครับ
ก็ส่งมาได้เหมือนกัน
ส่งมาได้นะครับร่วมกันสร้างวินัยจราจรนะครับเอาไปดู
นะฮะ ครับ
เฟซบุ๊กของสายตรวจประชาชนครับ ครับนี่สายตรวจประชาชนนะฮะจำง่ายๆนะครับด้านบนเป็นสีแดงด้านล่างเป็นสีฟ้านะครับอันนี้ความหมายต้องถามหัวหน้าจิ๊บแล้วคุณโชตินรินทร์ดู
ครับ ครับ ครับเป็นผู้ออกแบบ
นะครับเพราะว่า เป็นคนออกแบบเลยนะฮะ
<coughs> ครับ
เอาไปเรื่องของการเตือนภัยกันบ้างนะครับสำหรับท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันแรกประจำสัปดาห์ของการทำงานหลายคนบอกอาจจะไม่ได้เดินทางแต่บางคน
ครับ
มีความมีธุระมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับอันนี้เตือนภัยกันเพราะว่ามีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับคุณเนรมิตอนุเรศนะครับอยากจะเตือนภัยร่วมกัน คุณจิรเดชแล้วก็ผมเนี่ยสองคน
ครับครับ
นะบอกแจ้งเตือนภัยหน่อยว่าเอ๊ะถ้าไปปั๊มแวะปั๊มน้ำมันแล้ว มั่นใจได้ขนาดไหนว่า
อืม
รถของคุณปลอดภัย
ครับ นะครับ
นะรถของคุณปลอดภัย
ครับเพราะว่าอย่างที่คุณสุชาติระบุไว้ครับคุณอนุเรศใช่ไหมฮะ
ครับ อนุเมธ
อนุเมธนะครับ
เนรมิตครับคุณเนรมิตอนุเรศครับ
ครับก็ในช่วงที่เดินทางไปทำธุระนะ
ครับ
ที่ต่างจังหวัดบังเอิญคุณสุชาติ
ครับ
ขับรถไปก็ไปแวะปั๊มแห่งหนึ่งแล้วกันแถวแถวสระบุรีเสร็จแล้วลงจากรถปุ๊บปิดประตูนะแต่ว่าไม่ได้ใช้กุญแจไขไงใช้รีโมทกดปุ๊บ
ครับ ครับ ครับ
ปกติแล้วคุณอนุรักษ์เนี่ยฮะคุณเนรมิตนะฮะ
คุณ ครับ
บอกว่ารถของเขาเนี่ยครับ
อืม
เวลากดรีโมทไปแล้วเนี่ย
ต้องล็อก
ล็อก ไอ้ล็อกก็ไม่เท่าไหร่
ครับ
ไอ้กระจกข้างๆต้องพับขับกลับด้วย
อ๋อ
อันนี้ข้อสังเกตของ รถของคุณอนุรักษ์นะฮะ
ครับ อือ
ซึ่งในช่วงที่เขากดมาเนี่ยปุ๊บเนี่ย มันล็อกจริงแต่ว่าไอ้เจ้า
ครับ
กระจกมองข้างไม่พับ
ครับไม่พับ
แสดงว่าไม่ได้ล็อกเขาก็เอ้าสงสัยแล้วเดินไปเปิดเอ้าประตูเปิดได้
แต่ว่า ครับ
ตกใจทีนี้คุณสุชาติ
ครับอืม
ก็เดินหายเลย กะว่าไอ้คนร้ายนี่คงอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้น
ครับ
ที่เกิดเหตุนะฮะ
เอาไปคุยกับคุณเนรมิตดูนะฮะสวัสดีครับคุณเนรมิตครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณสุชาติคุณจิรเดชครับ
ขอบคุณมากนะฮะที่มาร่วมเตือนภัยกับรายการสายตรวจระวังภัยนะครับ
ครับผม
ครับเรื่องราวมันเกิดขึ้นช่วงไหนอย่างไรครับ
เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อเย็นวันศุกร์นะครับเมื่อคืนวันศุกร์
สุกร์คือ
ประมาณสัก5 ทุ่มกว่าๆนะครับ
สองสามวันที่ผ่านมานี่นะฮะ
ใช่ครับผม
ครับครับเชิญฮะ
ระหว่างที่จะเดินทางไปธุระที่ต่างจังหวัดนะครับก็ได้นัดเจอกับญาตินะครับที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ครับ
ย่านถนนมิตรภาพ
ครับ
จังหวัดสระบุรีนะครับ เพื่อเจอกันแล้วก็จะแวะเข้า ห้องน้ำด้วยนะครับ
ครับ
รายละเอียดก็อย่างที่คุณจิรเดชเกริ่นมานะครับก็คือว่า
ครับ
ขณะที่ลงรถแล้วจะกดรีโมทเพื่อล็อกซึ่งปกติรถผมเนี่ยเมื่อกดรีโมทแล้วประตูล็อกกระจกมองข้าม จะพับใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าพอกดไปแล้วกระจกมองข้างไม่พับเอ๊ะก็แปลกใจละ
อันนี้จุดหนึ่ง
ก็เลยลองเปิดประตูดูปรากฏว่าล็อกไม่ได้นะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ครับ เมื่อเห็นเช่นนั้นก็เลยเอ๊ะไม่มั่นใจว่ารีโมทเราเสียหรือเปล่าก็เลยลองทำดูหลายๆครั้งนะครับปรากฏว่าก็ยังทำไม่ได้เหมือนเดิมจึงใช้กุญแจเนี่ย
ครับ อืม
ล็อก นะครับแต่ว่าพอใช้กุญแจล็อกก็ล็อกได้ลองไขดูแล้วก็กดล็อกอีกมันก็เป็นเหมือนเดิมอีก
ครับ อ่า ครับ
อืม
อืม
ผมทำอยู่ประมาณสัก20 กว่าครั้งนะครับ
โอ้โห
ตอนนั้นคุณ เนรมิตเนี่ยคิดอะไรฮะ คิดว่าโอเครีโมทเราเสียหรือว่าโดนรบกวนสัญญาณ
ณตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นรีโมทเสีย
ครับ
เมื่อลองทำหลายๆครั้งแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการรบกวนสัญญาณแน่
ครับ
อ๋อ
ๆครับ
ครับ
ครับเฮ้ย
คุณ เนรมิตฮะได้มีการเดินสำรวจรอบข้างๆรถไหมฮะว่ามีรถคันอื่นอยู่ข้างๆมั่งไหมฮะ
ผมกับน้องชายเนี่ยนะครับก็
ครับ
พยายามที่จะเดินหาในแอเรียที่สัญญาณรีโมทเนี่ยจะส่งถึงแต่ว่าพอเดินหาแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่เจอครับ
ครับ
ตัวที่ปล่อยสัญญาณเนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ไกลจากบริเวณนั้นพอสมควรนะครับ
ปกติรีโมทของคุณเนรมิตเนี่ยมีสัญญาณ
ซึ่ง ครับ
เรียกรัศมีกว้างประมาณเท่าไหร่ฮะ
เต็มที่ก็ประมาณ น่าจะประมาณ 2-3 เมตรประมาณนี้ครับ
ออกใกล้ๆเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าสัญญาณที่มารบกวนนี้น่าจะไกลกว่า
น่าจะไกลกว่าครับ
ของคุณเนรมิต อ่าฮะแล้วทำยังไงต่อครับ
อืม
ระหว่างที่เดินหาแล้วก็เดินหาไม่เจอรถก็ล็อกไม่ได้ด้วยความเป็นห่วงก็คือว่าก็เหมือนกับว่าผลัดกันเข้าอะครับผลัดกันเข้าห้องน้ำให้อีกคนเฝ้ารถไว้ก่อน
ครับ อ๋
ครับ
นะครับ
อ
ครับ
ครับครับ
คุณเนรมิตครับอยากจะเตือนบรรดาประชาชนหรือผู้ที่จะเดินทางผ่านไปบริเวณแถวนั้นยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะเตือนภัยให้กับ ท่านผู้ชมรายการนะครับ
ครับ
ครับ
เวลาที่จะไปเที่ยวหรือว่าไปธุระต่างจังหวัดก็ดีนะครับต้องแวะปั๊มน้ำมันเพื่อที่จะ ซื้อเครื่องดื่มซื้อน้ำหรือว่าเข้าใช้บริการห้องน้ำอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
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 ก็ เวลาจะล็อกรถทุกครั้งนะครับควรจะล็อกด้วยกุญแจหรือไม่ก็ถ้าล็อกด้วยรีโมทก็ควรที่จะเปิดดูก่อนว่าล็อกจริงๆหรือเปล่า
อืม
ทางที่ดีครับถ้าเป็นไปได้
ครับ
อยากจะให้สักคนสองคนที่ร่วมเดินทางด้วยกันเนี่ยนั่งอยู่ในรถรอแล้วก็ผลัดกันไปดีกว่าครับ
อ๋อนะฮะจะดีที่สุดนะ
ครับเอาแล้ว ครับขอบคุณมากครับคุณเนรมิตครับร่วมจัดรายการด้วยกัน
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับคุณเนรมิตอนุเรศนะครับบอกว่าออกจากกรุงเทพไปถึงแถวแถวปั๊มน้ำมันสระบุรีประมาณ5
ครับ ครับ
ทุ่ม
ครับ
โอ้โหคุณจิรเดชนี่ถ้าแบบไม่เอะใจสักนิดหนึ่งนะ
ครับ ครับ
ไม่เอะใจสักนิดเดียวฮะ
ครับ
อาจจะเรียบร้อยเลยก็ได้
นะ
เออ
แต่โชคดีนะคุณเนรมิตนะฮะ
ครับ ครับ
รถของคุณเนรมิตนะ
อืม
บังเอิญว่าไอ้เจ้ากระจกไฟฟ้าข้างๆเนี่ย
ครับ
รถน่าจะผมเกรงว่าน่าจะเป็นมาสด้ามั้ง
ไม่
นะครับ
ก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าเป็นรถที่มีราคาแล้วกัน
พอกดปุ๊บเนี่ยมันปิดนะใช่ไหม
ครับอืม
อันนี้คือข้อดีของเขาไงนะครับถ้าเป็นรถผมนะกดปุ๊บเลยนะเรียบร้อย
ครับ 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 เรียบร้อย
พวกเอาไปอารันแล้ว <laughs> จริง
นี่ถ้าเป็นของผมไม่มีนั่นนะคุณจิรเดชขนาดพับเข้าไปต้องใช้สองมือเลยนะพับเข้าไปพับแล้วไม่ใช่ธรรมดากลัวหัก
ครับ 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 โอ้
กลัวจะหัก
ครับ
เพราะมันเก่าและแก่มากเหลือเกินนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับอันนี้เตือนภัยกันนะหรือว่าท่านผู้ชมนะครับมีภัยลักษณะแบบไหนอย่างไรนะครับที่จะจัดรายการร่วมกับผมสองคนนี่แหละฮะ
ครับ ครับ
ส่งเสนอคลิปเข้ามานะครับใน Facebook สายตรวจประชาชนนะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งนะอาชญากรรมทันข่าวจำง่ายๆสายตรวจประชาชนนะฮะ
ครับ
เพื่อให้ท่านผู้ชมนี่มีส่วนร่วมในการเตือนภัยในเรื่องของภัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องรถเท่านั้น
ครับ หรือท่านผู้ชมท่านใดที่มีประสบการณ์นะ
ครับ ครับ
ที่ถูกอาจจะถูกแก๊งคนร้ายนะครับหลอกลวงไป จี้ชิงทรัพย์
ครับ
หรือไม่ก็กระทำการอย่างอื่นนี่ก็สามารถที่จะแชร์ความรู้สึกได้
ครับ
นะเช่นกันนะฮะ
อันนี้ฮะมีหลายช่องทางนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์อันนี้ย้ำหน่อยนะสำหรับท่านผู้ชมเอ๊ะทำไมย้ำจังเลยนะครับ
ครับ ย้ำจังครับ
ก็ท่านผู้ชมโทรมาเยอะนะโทรมาเยอะแต่ว่าบางท่านใจร้อนหน่อยคุณจิรเดช
ครับ ครับ
เอ๊ะทำไมไม่ไปตรวจสอบสักที
มีอยู่รายนึงเหมือนกันโทรมาสัก
ทำไมฮะครับ อืม
7-8 รอบแล้ว
ครับ
นะครับบอกโอ้ทำไมไม่ไปตรวจสอบตรงนี้ล่ะครับมีค้ายาเสพติดโอ้โหบอกผมก็บอกรับโทรศัพท์อีกนะบอกพี่ครับตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ได้แจ้งตำรวจท้องที่ไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ แต่ว่าท่านผู้ชมบางท่านคุณจิรเดชไม่กล้าที่จะมาพูดคุยในรายการนะครับเมื่อเช้ารับโทรศัพท์นะท่านผู้ชมที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับก็เรียกว่าถ่ายคลิปไม่เป็น
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ส่ง
อ๋อ
Facebook ไม่เป็นนะครับโทรศัพท์มาพูดคุยบอกว่า อยากจะเตือนภัยหน่อยนะแล้วก็อยากจะร้องเรียนว่าไปที่ตำรวจอำเภอบ้านหมี่หน่อย อันนี้ผม ย้ำเลยนะฮะ
ครับ
ตำรวจอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีบอกว่าโทรไปแจ้งแล้วบอกว่ามีคนร้ายเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์
ครับ
มาจอดหลังบ้าน ชาวบ้านแถวนั้นนะจับมอเตอร์ไซค์คันนี้ไว้ได้ แต่หาคนร้ายไม่เจอ
อ๋อฮะ
สอบถามเพื่อนบ้านปรากฏว่าโดนไปประมาณ 7-8 หลังคาเรือน
ขึ้นบ้านนะ
ขึ้นบ้านวิ่งใต้ถุนอะไรพวกนี้หมดเลยนะฮะเจอรถคนร้าย
ครับ ครับ
แล้วก็มีหลักฐานเป็นเสื้อดับเพลิง
ครับ อ๋อ
นะฮะโทรไปแจ้งที่ตำรวจสน.บ้านหมี่ผมก็เห็นใจเขาบอกว่าโทรไปช่วงประมาณกี่โมง4
ครับ ครับ
ทุ่ม
อืม
4 ทุ่มจากบ้านจากสภ.บ้านหมี่มาที่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณ4
ไกลไหม
กิโลเมตร
โอ้นิดเดียว
มันดึก
ครับ
นะฮะผมก็เลยบอกว่าเอาถ้าอย่างนี้ไม่เป็นไรเอาหลักฐานตรงนี้ไว้ก่อนแต่ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านหน่อยก็แล้วกัน
ครับ
ถ้ามีโอกาสพรุ่งนี้จะชวนผู้กำกับสภ.บ้านหมี่นะครับมาพูดคุยในรายการดูว่า
ครับ
กรณีแบบนี้ถ้าหากว่าชาวบ้านเขาจับหลักฐานหรือว่าจับของกลางได้
ครับ
จะต้องทำอย่างไรมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง
ครับ
ก็ต้องเห็นใจเพราะว่ากลางคืนคุณจิรเดชไกล
ไกล
เปลี่ยวมืด
ครับ
บางทีตำรวจก็ไม่พอ
ขนาดตำรวจนะฮะ4 กิโลยังไม่มาเลยกลัว
ครับ เอาช่วงนี้พักสักครู่ไหมฮะ นะครับช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าเรื่องของไฟไหม้โรงพักนะครับแล้วก็มีผู้ต้องขังเสียชีวิต4
ครับ
รายพักสักครู่ครับ